สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุปทุกเซียนที่ให้มาเนาะ ยกเว้นเจ็ดเซียนดังพ่อแม่พี่น้องบ่รู้ว่ามีจักเซียนบ่ได้นับลืม ลืมบ่ได้นับหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องอ่ะพูดทั้งผู้ขาดเรียนและผู้บ่ขาดเรียนเนาะนี่จะเป็นของเจ๊ตาพารวย เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด ของเจ๊ตาพารวยเข้าไปเต็มๆ ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมา จับคู่ให้แม่นสุดๆ เข่าตัวเน้นตัวเจาะ เน้นให้เป็นอย่างดีบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอมาอยู่ ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมางวดก่อนนี่ก็ได้ สองงวดติด ตัววิ่งกอดตัวรูดกอดข้อกันมา บ่ได้ลงให้เพราะว่าเพิ่นให้มาสายถ้ามาดามอัดโหลดคลิปไว้แล้วแต่เช้า แล้วมาดามก็ต้องไปเฮ็ดธุระอย่างอื่นพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงให้มื้อนี้ยาวๆไปพร้อมๆกันอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับยับมาเตรียมตัวแคปหน้าจอ ของเพิ่นถือว่าปังสุดๆว่ามื้อนี้สิไป เที่ยวสปป.ลาวบ่ จังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณเจตาพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเจตาพารวยเจตาพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสองสองตัว สี่หาง สองตัวก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์สอง สองหนึ่งสองสองเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง สองศูนย์สามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ศูนย์สองแล้วก็สองสองสามตัวเน้นหางเดียว ศูนย์ศูนย์สองนะคะ ของเพิ่นเสียให้มาอีกได้อนี่เบิ้ลมาดามเลยว่ามันตัวมันซ้ำกันมาดามเลยบ่เอามันสิหลายตัว เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเจตาพารวย แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเจตาพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ แค่สี่หางครึ่งนะคะวันนี้เนาะอ่ะตามพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปกลับน้ำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าของเพิ่นเข้าตัวกลับ แต่ว่าคู่นี้บ่ได้กลับดอกพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของเซียนซุ่มพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนซุ่มก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดสี่ยังมาให้เห็นทั้งบนและล่าง สายขยันนี่ถ้ารูดเนาะ ยังของเจตานี่ก็ได้สามเด้งพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้สามเด้งพุ่นเด้อค่ะ แล้วก็ของเซียนซุ่มเนาะของเซียนซุ่ม ก็ได้สองเด้งพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพราะว่าของเขาเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วของเซียนซุ่มอ่ะวันนี้มาต่อยับมากพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนซุ่มเซียนซุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัว สี่หาง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดสามหกสาม เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งหกสาม สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งสามสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด <laughs> ว้าวก็ไปก็มาโอ้ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ทั้งเป็นหวัดเด้อมื้อนี้บ่สำบายพร้อม สามตัวเน้นหางเดียวสามหนึ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนสุ่มเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของอปอยเปต ผู้ใดเป็นแฟนคลับของอปอยเปตตามตามพ่อแม่พี่น้องห้ามเผลอเผลอปุ๊บเข้าปั๊บเด้อค่ะ เพราะว่าของอปอยเปตยังถือว่ายังไม่หลุดเนาะ สองยังมาให้เห็น มือนี้มือใหม่ไปใหม่อปอยเป็ดให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับศูนย์สองตัวสี่หาง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเน้นที่หนึ่งรูดที่หนึ่ง เน้นไปที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเป็ดแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณอปอยเป็ดเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องนะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของอสุพรรณของอสุพรรณก็เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของเพิ่นเข้าไปที่ สี่ สองเด้งคือกันเนาะ สองเด้งนะคะถ้าใครไป เมื่อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับอสุพรรณจับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของอสุพรรณนี่ ถ้าได้เดินแล้วจะเดินจับคู่กับแม่นพร้อมสามงวดติดๆผ่านมาแล้วอสุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสาม สองตัวหกหางสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามอย่าลืมติดเบิ้ลไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ งวดมังหันก็ออกเก่าๆเนาะ สามตัวสองหางหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่ง สี่ตัวหางเดียวสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ สามหนึ่งห้าหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวเน้นไปที่หนึ่งสามหนึ่งแคปหน้าจอสี่ตัวเน้นหมดเลยมีหางเดียวสี่หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณอสุพรรณเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของ หลวงพี่แขกผู้ใดเป็นแฟนกับหลวงพี่แขก จับตามองเพราะว่าของหลวงพี่แขกถือว่ายังไม่หลุดเก้ายังมาให้เห็น เก้ายังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถึงให้เก้าเจ็ดออกเก้าเก้าให้เก้าหกบวกกับหัว ออกเก้าเก้ามื้อนี้บ่มีเบิ่นเอามื้อนี้บ่มีเบิ่นว่าซั่นของเพิ่นบ่มีเบิ่นอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องของ หลวงพี่แขกหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับห้า เลขวิ่นเพิ่นก็จะมี เก้ามีหกมีห้ามีสอง สองกับห้านี่เพิ่นมาแล้วล่ะเอาแตะเก้ากับหกไปติดพ่อแม่พี่น้อง สองตัวสี่หาง ห้าสอง หกสอง สองเก้า เก้าหก สองตัว สามตัวสามหางโอ้สองสามตัวสองหางหกห้าสองเก้าห้าสองสองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่ห้าสอง หกสองสองเก้าสามตัวเน้นหมดเลยมีสองหางแล้วค่ะเนาะ หกห้าสองเก้าห้าสองเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะเป็นของแมวน้อยนำโชค ของแมวน้อยนำโชคก็ถือว่ายังบ่หลุดเก้ายังมาให้เห็น จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะมือนี้มือใหม่ไปใหม่ กับขอบคุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางคันบ่ได้ขอบคุณลืมค่ะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องหาลังเทียก็ยาวไปเลยเด้ อ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชควันนี้จับตามองแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาเก้ากับศูนย์ สองตัวสี่หาง หนึ่งเก้า สองเก้า ศูนย์สี่ศูนย์สามตัวกันจะเป็นสี่เก้า สามตัวสองหาง เจ็ดสองเก้าเจ็ดสี่เก้า สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สองเก้าศูนย์สี่ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอเสรีเด้อค่ะเด้อของอเสรีเพิ่นให้ตัว วิ่งมาสามตัว เข้าไปที่สอง บัดนี้เพิ่นเลยเปลี่ยนแล้วเพิ่นว่าสูตรใหม่ ตัววิ่งเพิ่นให้มาสองบาทนี่พ่อแม่พี่น้องโอเคแล้วบาทนี่ อ่ะจะเตรียมตัวแคปหน้าจอของอเสรีให้มา เพิ่นว่าสูตรใหม่ว่าซั่นอเสรีให้มาวันนี้รวดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับสอง สองตัวสี่หาง ซ้ำสามหางเครื่องพ่อแม่พี่น้องมีตัวเน้นพร้อม โอ้มีตัวเบิ้ลพร้อม สองตัวก็จะมี สองห้า สองสอง หกห้า หกสอง เน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหน่อยเนาะชนกันกับของเกตาเด่น ชนกันกับของเกตาอยู่เด่นเนาะแม่นบ่คันมาดามจำบ่ผิดอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อ เป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณของออเสรีเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของหนูดาดาต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับหนูดาดาเนาะค่ะเนาะที่บ่ผ่านเพิ่นก็ฝากขอโทษขออภัยแฟนคลับมา ว่าของเพิ่นบ่ผ่านมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ไม่แน่เนาะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ค่ะอ่ะมื้อนี้จับตามองว่าหนูดาดา จะผ่าน จะผ่านจะปังไหม หนูดาดาพารวยให้มาวันนี้ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้รูด ที่เก้ากับแปดเพิ่นว่าเด่นนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเด่นที่เก้ากับแปดจับคู่แปดเก้าเก้าแปด สามตัวหางเดียวเจ็ด เก้าแปด สี่ตัวหางเดียวหกเจ็ดเก้าแปดแคปหน้าจอเน้นทุกหาง เพราะว่าหน่อยมากให้แค่สอง ให้แค่คู่เดียวตัววิ่งตัวรูดเท่านั้นจบ ข่าว ไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ หนูดาดาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นของปูโคราชต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับปูโคราช เพราะว่าปูโคราชขาดเรียนอีกแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ต่อเนื่อง ไปต่อเป็นของอชนะโอเซียนชนะพ่อแม่พี่น้อง เป็นของเซียนชนะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะถ้าออกล่างถือว่าไม่เข้า ไม่ผ่านเพราะว่าให้บนบนคือคือบน บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเด่นหนึ่งกับหก สามตัวสามหาง หกหนึ่งหกหกหกหนึ่ง หนึ่งหกหกกลับให้หมดแล้วนี่ กลับให้หมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เป็นสามหาง สองตัวหนึ่งหนึ่งหกหกเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนชนะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของคนผ้ารวยเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนชนะเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอา เป็นของอันเดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นของลุงทรงก่อนติดมาติดมาน้ำเหมือน เซียนชนะ ของลุงส่งเนาะค่ะเนาะ ของลุงทรงกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับลุงทรงเด้อค่ะเด้อ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับลุงทรง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ ลุงส่งให้มาวันนี้ รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง คืนนี้สองกับเก้าสองตัว หกหาง สองตัวก็จะมี สองสี่สองห้า สองเก้า เก้าสามเก้าหกเก้าแปดสามตัวสามหางห้าสองสี่ สี่เก้าสามหนึ่งเก้าหกสองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่สองสี่สองเก้าสามเก้าเก้าสามกับเก้าสาม เก้าหกไปกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องสามตัวเน้นหมดเลยนะคะเด้อ ห้าสองสี่สี่เก้าสาม หนึ่ง เก้าหกนะคะอ่ะไปต่อเป็นของใครกับประบุญขอบคุณ ลุงทรงนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ คนผ้ารวยของคนผ้ารวยกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับคนพารวย วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ คนพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสองสองตัวหกหาง ห้าสองสี่สองสามสอง เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสามตัวสามหาง หนึ่งสามสองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าสองสองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่ห้าสองสี่สองสามสองสามตัวเน้นสองหางหนึ่งสี่สองหนึ่งห้าสองเด้อค่ะเอาเน้นที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของคน พารวยเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณคนพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะต่อไปเป็นของอทรงนะคะเด้อของอทรงก็ไม่ผ่าน วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะอทรงให้มาเอาแม่มารวยให้มาอยู่มาดามบ่ได้เขียนบ่น้อนี่ ของแม่มารวย อส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสอง สองตัว หกหาง หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสามสองหกสองแปด สามตัวหนึ่งหางสามสองหก สี่ตัวหนึ่งหางสองสามสองหกสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ สองสามสองหกสามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีแค่สองหางเนาะ โอ้แน่แค่หางเดียวเนาะแล้วก็ เอ่อ สี่ตัวหางเดียวเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแม่มารวย ของแม่มารวย เพิ่นนั่น งวดที่ผ่านมามาบ่ทันเนาะมาดาม อัดคลิปไว้แล้วก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เลยเนาะค่ะเนาะ แม่มารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสาม สองตัวสิบหาง สองสามสองห้าสองหกสองแปดสองเก้าสามสามสามห้าสามหกสามแปดสามเก้า เน้นที่สามรูดที่สามเน้นไปที่สามหกสามแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแม่มารวยกราบขอบคุณขอบคุณแม่มารวยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวกันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ